ใส่รวมทุกอย่าง หมูเปิ้นชิ้นหนานุ่ม ต้มยำเปิ้นจัดจ้านมากครับ ออริจินอลนะครับ สะใจ๋ พริกเปิ้นหอมมากแล้วครับ จี๊ดจ๊าด น่ากิ๋นมาก หมูหมักเปิ้นนุ่มแต๊ๆ น้ำซุปหอมมาก หมูสับก็นุ่ม กากหมูเปิ้นกรอบ เส้นใหญ่ๆ เหนียวนุ่ม 30 บาท เต้ากั๋นหมดเลยครับ ราคาก็น่าคบ วันนี้ลุงหนึ่งปามากิ๋นก๋วยเตี๋ยว เจ้านี้เป๋นตี้ฮู้จักกั๋นในเมืองเจียงใหม่ มีหลายสาขาครับ แต่วันนี้ลุงหนึ่งมาสาขาศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่ หาบ่ยากเลย ป้ายเด่นชัดเจน เดี๋ยวไปดูกั๋นเนาะ สาขาเนี้ยเพิ่งเปิดอาทิตย์เนี้ยก่อนถึงสงกรานต์เชียงใหม่ปี๋นี้นะครับ ตี้นั่งกว้างขวาง นั่งได้เป๋นร้อยๆ 200 คนโน่นเลย บะหมี่แห้งยำ อันนี้ขาดบ่ได้คือกากหมูนี่นะครับ ใส่เข้าไปเยอะๆ โอ้ น่ากิ๋นมาก ถ้ากล้องมีกลิ่นนี่ กลิ่นหอมเส้นบะหมี่ไข่หอมขึ้นจมูกลุงเลยเนอะ อันนี้เป๋นไส้หวานนะ ไส้หมูเปิ้นลวกมากำลังดีเลยครับ เปื่อยนุ่ม ได้เคี้ยวนิดๆ มีเท็กเจอร์ของก๋านเคี้ยวไส้ครับ บัวไหลต้มยำนี่เปิ้นมีดีเรื่องหมูหมักนุ่ม หมูเปิ้นชิ้นหนานุ่ม พริกเปิ้นหอมมากแล้วครับ จี๊ดจ๊าดสะใจ๋ คำต่อมา หมูหมักเปิ้นนุ่มแต๊ๆ เปิ้นมีลูกชิ้นมินินะ ถ้าเฮาสั่งแห้งนะครับ แบบว่าแห้งธรรมดาหรือแห้งยำ ก็จะมีน้ำซุปถ้วยน้อยๆ ก่ำลังงามเลย หื้อกิ๋นหื้อคล่องคอ ถ้าเป๋นต้มยำก็จะแก้เผ็ดนะ น้ำซุปเปิ้นหอมๆ ซดแบบนี้สะใจ๋มาก น้ำซุปหวานหอม มีกลิ่นพริกไทยนิดๆ ซดน้ำซุปแล้วคล่องคอ กิ๋นก๋วยเตี๋ยวได้เปอะเลอะเลย อันนี้ใหญ่น้ำเน่อ หมูหมักนุ่มหนาชิ้นใหญ่มาก ลุงหนึ่งขอบอกเลยว่าลำแต๊ๆ ครับ ซดน้ำ น้ำซุปเปิ้นเด็ด มีหมูสับ ลูกชิ้นหมูมินิ มินิคือ นิ่วๆ น้ำซุปหอมมาก หมูสับก็นุ่ม เปิ้นใส่หัวไชเท้าต้มมาในน้ำซุปทุกชาม หัวไชเท้านี่มันเยียะหื้อน้ำซุปหวานนะครับ ลุงหนึ่งชอบมาก เด็ดขาด หัวไชเท้าหอมหวาน น้ำซุปเด็ด กิ๋นแห้งนะครับ จะต้องมีกากหมูโรยมาเยอะๆ หื้อมันสะใจ๋ ร้านนี้กากหมูเปิ้นกรอบหอม เปิ้นทอดใหม่ตึงวันเลยเน่อ บ่ต้องปรุงครับร้านนี้ ถ้าใผอยากกิ๋นเผ็ดก็กิ๋นต้มยำไปเลย ถ้าใผกิ๋นจืดก็จะปรุงเล็กๆ น้อยๆ ต๋ามอัธยาศัย แต่ลุงหนึ่งบ่ปรุงครับร้านนี้ เพราะของของเปิ้นเนี่ยมันลำดีอยู่แล้ว อันนี้เส้นเล็กแห้งแบบบ่ยำ ถ้าสังเกตละ ตับเปิ้นเต็นใหญ่ๆ บ่เล่นเลย เปิ้นลวกเส้นเล็กมาเหนียวนุ่ม นี่ต้องมีกากหมู ลูกชิ้นหมูจิ๋ว หมูสับไส้อ่อน ครบในจ๊อนเดียว สะใจ๋ลุงหนึ่งขนาดเลย กิ๋นแห้งเนี่ยมันต้องมีกากหมู กากหมูเยอะๆ เบิ่มๆ ถั่วงอกเปิ้นใส่มากำลังดีเลยเน่อ เส้นหมี่แห้ง ลุงหนึ่งจะบ่กิ๋นยำ เพราะว่ากิ๋นจืดๆ ก่อน สะใจ๋ลุงหนึ่งแต๊ๆ ก๋วยเตี๋ยวตี้นี่ลำทุกอย่าง บ่ว่าแห้งบ่น้ำ ยำบ่ยำ กากหมูโรยหน้านี่กรอบกรอบหอม ฮู้เลยว่าเป๋นของเปิ้นเยียะใหม่ มันเป๋นกลิ่นกากหมูครับ ถ้าค้างคืนนี่มันกลิ่นบ่ใจ้แบบนี้แล้วมันจะนิ่ม อันนี้เป๋นเกาเหลานะครับ ลุงหนึ่งลืมบอกไป บ่ว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นไหนๆ หรือเกาเหลาหรือลวกจิ้ม เกาเหลากับลวกจิ้มนี่ต่างกั๋น ลวกจิ้มนี่เป๋นใส่น้ำมา จะก๋วยเตี๋ยวเส้นไหน ใส่รวมบ่ใส่อะหยัง เกาเหลาหรือลวกจิ้ม ตี้นี่ 30 บาท เต้ากั๋นหมดเลยครับ ราคาก็น่าคบนะร้านเนี้ย เกาเหลานี่นะ เกาเหลาคือบ่กิ๋นเส้น เพราะเส้นลุงกิ๋นไปแล้ว แต่ถ้าคนบ่ถูกกั๋นนี่บ่กิ๋นเส้นกั๋นนะ บ่ต้องมาด้วยกั๋นเนอะ วันนี้มาอยู่กับผู้จัดการร้าน น้องนัน
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ร้านเปิดวันไหนพ่องก็ครับ
เปิดกู้วันครับ 8 โมงเกิ่งถึง 4 โมงเกิ่งครับผม
มาได้เลยนะครับ รสชาติของร้านบัวไหลก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เหมือนต้นตำรับก่อครับ
รับรองได้เหมือนกันกู้สาขาครับ
ยืนยันเลยนะว่ารสชาติบ่แตกต่างกับต้นตำรับ เหมือนกั๋นเลย แต่อาจจะมีดีเรื่องสถานที่แตกต่างกั๋นออกไปเนาะ
แม่นครับ
มีทั้ง outdoor มีทั้ง indoor มีทั้งห้องแอร์ มีสนามเด็กเล่นหื้อเด็กๆ เล่นกั๋น เล่นไปกิ๋นไป เผลอๆ จะกิ๋นนักเหลือต๋อนบ่ได้เล่นด้วยซ้ำ ละอ่อนถ้าเขามีความเพลิดเพลินนี่เขาจะกิ๋นได้นักเนาะ ป้อแม่ก็จะได้ดีใจ๋ บ่น่าเจื้อนะครับ ราคาชามละ 30 บาท ทุกอย่าง มากั๋นหื้อได้นะครับ บัวไหลก๋วยเตี๋ยวต้มยำ สาขาศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่ อยู่ติดกับภูเก็ตซีฟู้ด อยู่ถนนสายคันคลอง ตรงสี่แยกศูนย์ประชุมเลยนะครับ ที่จอดรถเป๋นร้อย มากั๋นได้เลย ลุงหนึ่งขอบอกเลย ลำแต๊ๆ ลำกู้อย่างเลยครับ